ทุลักทุเลน่าดูเลยครับฝรั่งกิมจูต้นสูงของเรา ได้มาแล้วก็เป็นยังไง ห่อไว้ ดีไหม โอเคพอได้อยู่ อืมเอา ได้อีกลูกนึง ถึงจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็สามารถที่จะเอาไปรับประทานได้ครับ ฝรั่งกิมจูของเราเดี๋ยวห่อไว้ ก็ได้มั่งเสียมั่งไม่เป็นไรครับ ปลูกเองไว้กินเองไม่ต้องอะไรมากลูกนี้ครับ เป็นไง ก็โอเคครับ ลำบากลำบนนิดนึงครับฝรั่งกิมจูเราต้นสูงไปหน่อยนึง ห่อไว้แล้วต้องขึ้นมาเก็บครับ ถ้าปล่อยไว้ก็จะ สุกก่อนเดี๋ยวจะไม่อร่อย มีฝรั่งกิมจูไว้ในบ้านเพียงต้นเดียวก็มีกินตลอดทั้งปีครับ ประมาณนี้เราก็ต้องห่อครับถ้าไม่ห่อไว้นี่ ไม่ได้กินหรอกครับ แมลงวันทองมาไข่ใส่แล้วก็เจาะ โอเค เดี๋ยวเราห่อกันครับ ก่อนห่อก็ทำความสะอาดให้เขาหน่อย เช้าขึ้นมาวันหยุดเก็บฝรั่งกิมจูแล้วก็ห่อฝรั่งกิมจูด้วย ภารกิจเล็กๆสำหรับ คนสวนอย่างเราครับ เช้าวันหยุดก็อยู่กับสวน อย่างนี้เลยครับมีความสุขอีกแบบหนึ่ง เช้าวันนี้ได้ประมาณสิบลูกครับกิมจูของเรา กะว่าจะเก็บช่วงปีใหม่ไม่ทันแล้วนะครับ หลังปีใหม่นี้ ผลเขาก็จะเลย ช่วงที่ อร่อยหวานกรอบ ช่วงนี้ก็ต้องเก็บ เดี๋ยวปีใหม่ก็เหลืออยู่หน่อยนึงครับ เดี๋ยวค่อยเก็บ วันนี้ได้เท่านี้ก็พอครับ รายงานจากสวนสวยไม่งามครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ